ที่ดำเนินการมาเป็นห้าปีแล้วครับ ถึงห้าปีนี่ทำมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็เรื่อยๆนะครับมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือว่ามันมันมีการยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เรามีแบ่งรุ่นไหมครับผมแบ่งรุ่นว่าเด็กรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งมีความสามารถที่จะไปเล่นงานแบบนี้แบบนี้เราได้แบ่งแบบนี้ไหมครับ
มีการ ครับ ก็ยัง ยังกำลังจะ ดำเนินการตรงนี้อยู่นะครับที่จะเอาอีกอีกรุ่นหนึ่งมาสืบทอดเพราะว่า ถ้าเราไม่สืบทอดสืบทอดนี่เด็กเด็กมันโตไปแล้วมันก็ ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ แล้วเราจะไม่มีฉะนั้น เดี๋ยวนี้กำลังให้อีกรุ่นเล็กนะครับที่เสริมเข้ามาให้รุ่นพี่เขาซ้อมให้นะครับให้เขาสอนให้มันก็ง่ายต่อเพราะว่าเครื่องมือของเราก็มีแล้วเครื่องดนตรีมีเพียงแต่ว่าเราพยายามหา เด็กที่สนใจแล้วก็เอาเด็กยังตัวเล็กอยู่เนี่ยเขาเข้ามาสืบทอดต่อ ครับก็ อยากจะให้ หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามาสนับสนุนนะครับคือผมตั้งใจไว้ว่าการพัฒนาแบบนี้ผมจะไม่ไม่หยุดยั้งนะครับให้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการสืบทอดต่อ รุ่นหลังๆนะครับคือคือรุ่นนี้โตขึ้นก็เอารุ่นเด็กมาสืบทอดต่อไปครับเพราะว่าอยากจะให้ มันไม่ได้สูญหายไปจาก วัฒนธรรมของภูไทยเราต้องรักษาไว้กับกับเผ่านี้อยู่ตลอดนะครับ ก็ผู้นำของเขาของหมู่บ้านเราเนี่ย ให้ความสนใจมากครับเพราะว่าเราเราสร้างคนเนี่ยต้องต้องเอาตัวนี้เป็นเป็นกิจกรรมสื่อนะครับคือเรามีดนตรีแล้วเรามีโอกาสที่จะเข้ามาแทรกในในเนื้อหาในความคิดเห็นของเด็กเนี่ยให้มีเขาแนวความคิดที่ยกระดับขึ้นนะครับ ให้มีความคิดที่ สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ